เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ มาอยู่กับช่อง STAM KUNG นะครับที่หายไปนานนานเหลือเกิน วันนี้มาอยู่กับ map Blox Fruits นะครับในเกม Roblox ผมจะมาดูกันว่าวันนี้จะมีผลอะไรขาย ชึบ ต้องภาวนาก่อนตั้งจิตภาวนานี่นะ ปืด อ้าวนี่ไง Sky Beam Rumble Bullet โอเค เรียบร้อยทาที่สองไม่ต้องไปใช้มันหรอกเพราะเดี๋ยวมันก็ติดหลังคา บาร์กี้ขายไฟขาย แสงไม่ขาย สันไม่ขายพระไม่ขาย ฟินิกไม่ขาย อืด อืด โอ้โห มังกรไม่ขายมันก็จะมีผลดีๆเลย เดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูแล้วกันตอนนี้ผมเวล1433แล้ว ดูตรง มุมล่างหน้าจอได้เลย ผมเห็นเขาบอกกันว่าแอดมินจะเอาผลผลสายฟ้าเวกเข้ามาผมก็เลยเอามาฟาร์ม ผมเป็นคนที่ชอบซื้อ spawn ไว้ที่เกาะคุซันเอ้ยเกาะคาเฟ่เอ้ยเกาะเดโรซาที่คาเฟ่ เฮ้ เวลาโรงงานสมัยเกิดจะได้มาได้อันนี้ผมอยู่นิวเวิลด์นะครับ ฮึบชาร์จพุ่ง ฮึบ อ้าวตกน้ำอ๋อ โอเคขึ้นได้ละ อันนี้ผมก็ซื้อ game pass เรือไวไว้นะครับ ชึบ Enforcer เรือ S นั่นเอง ชึบเอ้ยอึ๊บโอ๊ยเกือบติด เลี้ยว อันนี้เซิร์ฟ VIP ของเพื่อนผมเองนะครับ วันนี้ผมต้องเวลตันให้ได้ เดี๋ยวคลิปนี้ตัดจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกัน คลิปนี้ที่จริงแล้วจะมาหาผลเฉยๆ เอ้ยจะมาดูผลขาย